ครับผม
อืม
ผมเช่นเคยครับผานหนึ่งพากินครับ วันนี้เขา มีภารกิจครับนี่ครับผึ่งโพรงครับอยู่ในล้อยางครับ
นี่นะ
นี่ครับ อยู่ในล้อยางก็อยู่ตรงไหนแล้วครับเนาะ เขาให้มาออกจากบ้านเขาครับ ก็นี่แหละครับ ผม เราจะอยู่ละเลาะละแวกนี่แหละครับเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยวมันดินออกมาตรงนี้นะครับนี่ โอเคครับผม รอแป๊บครับรอแป๊บ ทำโคกันครับ วันนี้พามาผึ่งรูผึ่งโพงนะครับเนาะ
เพิ่งรู้ อืม
ต้องระวังครับอันตรายครับ ผมอยู่ในล้อยางนะกี้ โอ้ไปเยี่ยว ขอแล้วกันครับผม ต้องขอครับ นี่ครับผึ่งเขาออกไปเยี่ยวครับ ภารกิจครับเจอภารกิจ ด่วน มาคอยดูครับว่าจะได้พอถึงถังนี่ไหมเด้อ นี่ครับรังเขาอยู่นี่ครับผม นี่กำแพงบ้านเลยครับ
บอกมันตากูดิ หนีกันคือ บอกกูดิ ไอ้จะอยู่กูดีเลย
นี่กำแพงบ้านครับ เอาวางไว้ตรงอันนู้น เอาไว้ด้านหลัง ครับผมอยู่นะ สายน้ำยศเลยไปดูจะมีหัวหน้าไหมเนาะไปดูกัน โอ้ล่างครับ โอ้มีอยู่ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นชั้นๆเลยครับ นี่ครับผม โอ้หัวหน้ากำลังสวยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับขอแล้วครับ นี่ครับ สวยเลยครับ ลำหัวตะนอ นี่ติดพื้นเลยครับ ครับ นี่ครับรุ่นนี้นั่งเอาเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เยอะเลยครับนี่ครับหลายชั้นเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ภารกิจครับ ไป อันนี้ส่วนหัวหน้ามันครับนี่ นี่ครับหัวหน้าครับสวยเลยครับนี่ครับ ผึ่งโพงหรือว่าผึ่งรูนะครับ นี่ครับ สวยเลยครับ เออเขาให้เขาออกจากบ้านไหน ไปจะกระจายไปอยู่ที่อื่น นี่ส่วนหัวหน้าครับนี่ครับที่สวยเลยครับหัวหน้านี่ครับ นี่นี่ครับหัวหน้าครับหวานเจี๊ยบเลยได้อย่างงี้ นี่ครับ สดๆเลยดู อืม นี่ครับ นี่ครับส่วนหัวหน้าครับ อืม อืม เดี๋ยวแล้วครับคิดว่าหมดแล้วครับ มาดูกันครับผมได้กี่ชั้นเนาะ นี่ส่วนของน้ำหวานครับนี่ครับ นี่ส่วนของน้ำหวานเนาะครับเนาะ นี่ สวยเลยครับ นี่ครับหนึ่งชั้นครับ สอง สาม สี่ครับผม อืมตก ห้าครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับผม นี่ครับเจ็ดแปดครับลังน้อยๆครับนี่ครับหมานเช่นเคยครับอย่าลืมครับผมทุกครั้งครับนี่ครับครบดับเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ดับเลยครับผม ดับให้สนิทครับ โอเคแล้วครับผมวันนี้ก็ เนาะ ก็ หมานครับวันนี้ได้เจ็ดชั้นเลยเนาะผึ้งโพรงเนาะ เออ งั้นก็ถือโอกาสลากันเนาะครับคลิปนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมหนึ่งพากินครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ครับผมก็พอดีครับคิดว่าจะไปเต็มกุถังครับ หนึ่งถังพอดีครับผม หัวน้ำก็พอได้อยู่ครับหมานครับหมานครับ โอเคครับไปครับหนึ่งถังครับ